มาดูทรัพย์ห้องมุมเขตบึงกุ่ม ถนนประเสริฐมนูกิจตัดใหม่ หมู่บ้านคอนเนคเก้านวมินทร์เขตบึงกุ่ม เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นห้องมุม ซอย สิบห้า หนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่งห้าสี่ ห้องมุมขนาด ยี่สิบเอ็ด ตารางวา จอดรถได้ถึงสองคัน ทาวน์เฮาส์หน้ากว้าง เป็นทำเลที่มีความต้องการทางด้านอยู่อาศัยสูงอีกเขตหนึ่ง ภายในชั้นหนึ่ง โปร่งโล่งไปด้วยห้องรับแขกขนาดใหญ่ พื้นแกรนิโต้ฝ้าฉาบเรียบ ไฟ แอล อี ดี ได้มาตรฐาน มีห้องน้ำและห้องครัว ฟังก์ชันการใช้สอยค่อนข้างตอบโจทย์ครบครัน ต่อเติมเรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาบริเวณชั้นสองก็ประกอบไปด้วยถึงสามห้องนอน เรามาดูในห้องนอนขนาดใหญ่กันนะครับ ห้องนอนก็มีขนาดใหญ่โปร่งโล่ง กว้างขวาง รวมสามห้องนอนสองห้องน้ำ โดยหมู่บ้านคอนเน็กนวมินทร์ตั้งอยู่บนถนนประเสริฐมนูกิจ ซอย สี่สิบแปด ตรงข้ามร้านอาหารช็อกโกแลตวิว ทำเลดีแนวรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลในอนาคต ใกล้โรงเรียน โรงพยาบาล เชื่อมต่อไปทางบางกะปิ รามอินทราและเลียบทางด่วนเอกมัย ส่วนกลางทั้งรปภ สวนหย่อม สินเชื่อฟรีดอกเบี้ยนานถึงหนึ่งปี นึกถึงบ้าน นึกถึงเรา